สวัสดีค่ะแหม่มมาร์โคนีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ The Marconi Respect นะคะ พามาชมขั้นตอนการก่อสร้างบ้านเดี่ยวค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มก่อผนังใกล้เสร็จแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ ก็จะพร้อมเข้าอยู่นะคะ ประมาณต้นเดือนเมษาค่ะ ลูกค้าที่อยากได้บ้านเดี่ยวนะคะ ราคาสองล้านต้นๆเองนะคะ ได้บ้านเดี่ยวสามห้องนอนเลยค่ะ สองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะคะ ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมสำหรับหลังนี้ก็ก่อเสร็จแล้วนะคะ เกือบเสร็จค่ะ ยังไม่เสร็จ ก็คือจะใช้อิฐมวลเบานะคะ ด้านบนของหลังคาโครงหลังคาเนี่ยเป็นเหล็กกาวาไนท์ค่ะ ใช้หลังคาซีแพคโมเนีย ตัวกำแพงเป็นอิฐมวลเบาค่ะ ผนังห้องน้ำเป็นอิฐแดงค่ะ โรงจอดรถอันนี้เราเทคาน เทคานแบบนี้ให้เลยค่ะ เทคานโรงจอดรถนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้สามารถจอดรถได้สองคัน ด้านขวามือ เป็นส่วนของห้องนอน เราทำบานประตูตรงห้องนอนให้ด้วย ก็สามารถออกมาจัดสวนด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดประตูออกมายังบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้เลยจากบริเวณหน้าห้องนอนค่ะ ก็จะมีบานหน้าต่างสองช่องแบบนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตัวบ้านของ เดอะมาร์โคนี ทุกโครงการนะคะ จากพื้นถึงฝ้าเนี่ย เราจะให้ความสูงไว้ที่ สาม เมตรนะคะ ทุกโครงการ โครงการนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เดอะมาร์โคนี เรสเปค นะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของบริเวณห้องโถง ก็จะได้ในส่วนของบานหน้าต่าง แล้วก็บานประตูสามารถเปิดออกไปด้านข้างของตัวบ้านได้ เนื่องจากว่าด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยเผื่อไว้ให้สำหรับลูกค้าที่แบบจะต่อเติมด้านข้าง เพราะด้านข้างบ้านเราเหลือเยอะนะคะ พื้นที่เหลือเยอะเหลือประมาณเกือบสามเมตรนะคะ ด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของบริเวณทางเข้าด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ อันนี้เป็นสัดส่วนของห้องโถง ถ้าเกิดลูกค้าที่มาดูตอนนี้ก็จะเห็นแล้วว่า layout บ้านเนี่ยเราวางไว้ยังไงนะคะ เข้ามาชมได้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ จะมีห้องน้ำภายในห้องนอนค่ะ ตัววงกบของเราเนี่ยใช้วงกบเป็น ยู พี วี ซี หมดเลยนะคะ ทั้งหลัง ตรงนี้ก็ช่วยในเรื่องของปลวกได้ แล้วก็ในเรื่องของปลวกเนี่ยเราวางระบบกำจัดปลวกไว้ใต้ท้องคานเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถอัดฉีดปลวกได้ตามจำนวนรายปีที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ นี่ก็เป็นส่วนของห้องน้ำ สองห้องน้ำนะคะ ถัดมาส่วนนี้เป็นส่วนของห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่สองก็จะมีบานหน้าต่างสามช่องทางแบบนี้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบบ้านที่เพดานสูงโปร่งนะคะ แนะนำที่นี่นะคะของเดอะมาร์โคนีนะคะ เพดานสูงโปร่งทุกโครงการค่ะ สังเกตเห็นว่ามีการเทเอ็นนะคะ การเทเอ็นก็คือเป็นช่วยในเรื่องของความแข็งแรงของตัวกำแพงนะคะ เทเอ็นหน้าต่าง เทเอ็นระหว่างขั้นของตัวผนังนะคะ ถ้าไม่เทเอ็นเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงนะคะ จะลดลงค่อนข้างมากเลยทีเดียว นี่ก็เป็นมาตรฐานการก่อสร้างนะคะ แบบ standard ที่ทุกๆที่เขาก็ทำกันค่ะ อันนี้เป็นประตูด้านหลังนะคะ เปิดออกไปยังด้านหลังได้ ห้องนี้เป็นห้องนอนที่สามนะคะ ก็จะพิเศษสามารถเข้าหน้าบ้านได้ ออกหลังบ้านได้นะคะ ก็เหมาะสำหรับเป็นห้องเด็กวัยรุ่น กลับมาตอนกลางคืนไม่ต้องเข้าหน้าบ้านก็ได้ เข้าหลังบ้านได้ได้เลยค่ะ อันนี้เป็นสัดส่วนของตัวบ้านนะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงใหญ่ สอง ที่จอดรถค่ะ แล้วก็ด้านข้างเดี๋ยวเราทำครัวไทยให้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหลังนึง อันนี้เป็นไทย บี สอง นะคะ ก็กำลังก่อชั้นสองนะคะ เทเอ็นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ็นแห้งเรียบร้อย ก็กำลังจะเข้าสู่กระบวนการ ก่อ step สอง ขึ้นไป ที่เห็นเป็นไม้ยูคาแบบนี้เขาเรียกไม้ตุ๊กตานะคะ ก็คือตีตั้งรับแรงด้านบนที่เราเทคานไว้นะคะ เนี่ยถ้าลูกค้าสนใจแล้วแบบอยากมาดูขั้นตอนการก่อสร้างว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ยังเห็นอยู่ ส่วนตัวรากฐานใต้ล่างเราอะใช้เข็มตอก อันนี้ก็คือเป็นหลังที่เราตอกไว้เราก็ยังไม่ได้สร้างนะคะ ก็คือรอสร้างฝั่งตรงข้ามเสร็จก่อน เราก็จะมาสร้างฝั่งนี้ ถ้าลูกค้าเข้ามาก็จะเห็นเลยว่าเราใช้เข็มตอกนะคะ ที่นี่ The Marconi Respect เราใช้เข็มตอกค่ะสำหรับมาตรฐานการก่อสร้าง นี่ก็เป็นขั้นตอน การก่อนะคะ เขาก็จะมีทีมสาวๆสำหรับผสมปูนค่ะ เราใช้ปูนเขียวค่ะ ปูนเขียวผสมตามสัดส่วน แล้วก็ส่ง จะมีคนส่งของ แล้วก็มีคนก่อด้านบนค่ะ เป็นสเต็ป ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้แปลงใหญ่นะคะ พื้นที่ด้านหลังตรงนั้นนะคะ ที่มีน้องเด็กผู้ชายเล่นจักรยานอยู่ตรงนั้น แปลงนั้นเนี่ยจะพื้นที่ หนึ่งร้อยจุดหก ตารางวาค่ะ ได้บ้านขนาดเท่ากัน แต่ว่าพื้นที่จะใหญ่กว่า ถ้าใครกำลังมองหาบ้านที่แบบพื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆนะคะ ก็ลองเข้ามาเลือกชมได้ เรามีบ้านตั้งแต่ไซส์ สามสิบหก ตารางวาจนถึง หนึ่งร้อยจุดหก ตารางวานะคะ ลองมาเลือกได้ว่าเราต้องการพื้นที่ใช้สอยสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ พื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์ค่ะ มาบตาพุด อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาดูเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับลูกค้ามากๆ คือลูกค้าจะได้เห็นขั้นตอนระหว่างก่อสร้างว่าใช้วัสดุอะไร วางผังยังไง เข็มรากฐานเป็นยังไงนะคะ ระบบไฟวางผังแบบไหน ระบบท่อน้ำเป็นยังไง ตอนนี้ถ้ามาตอนนี้ก็จะได้เห็นโครงสร้างด้านล่างครบหมดเลยนะคะ ก็เราเปิดจองแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจในหน้าทุกท่านที่มีลูกค้าอยู่แล้วกำลังหาบ้านอยู่ก็ลองแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่ The Marconi Respect มาบตาพุดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่น ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ